ยินดีต้อนรับคณะที่ปรึกษา โคชชิ่ง การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านแบง ตั้งอยู่บ้านแบงใหม่ หมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลหนองหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคาย เขต สอง วิสัยทัศน์ พัฒนาความรู้ มุ่งสู่มาตรฐาน ประสานชุมชน ดำรงตนตามเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิ ปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญโรงเรียน เรียนดี กีฬาเก่ง เคร่งวินัย ใฝ่คุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน รับผิดชอบ พอเพียง มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต จิตสาธารณะ โรงเรียนบ้านแบง จัดการเรียนการสอน สาม ระดับ ระดับก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบหก คน บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการไกรสร พิมพ์ประชา
ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาวอนุสรา ดิษฐ์เจริญ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการโรงเรียนบ้านแบง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคาย เขต สอง ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาจุลชีววิทยา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขานิติวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตขอนแก่น ประวัติรับราชการ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดป่าถ้ำภูเตย สังกัดสพป.กาญจนบุรี เขต สาม สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูคศสอง โรงเรียนคอเขียวโนนสีทองประชานุกูล สังกัดสพป.อุดรธานี เขต สาม ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแบง สังกัดสพป.หนองคาย เขต สอง องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งจากผู้บริหารสถานศึกษา ให้ทำหน้าที่ช่วยในการนิเทศกำกับติดตาม และทำหน้าที่โค้ชแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านแบง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ร่วมดำเนินการ ดังนี้ หนึ่ง พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตร ประสานงาน วิชาการ สอง ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ สี่ นิเทศ กำกับ ติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน ห้า ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา โดยดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน หก จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา ใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ตามภาระงาน สี่ ด้าน ซึ่งประกอบด้วย ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ข้าพเจ้าได้ช่วยผู้บริหารสถานศึกษา บริหารจัดการให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายต้นสังกัด นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคาย เขต สอง การดำเนินการตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ โดยจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง สี่ ด้าน สอง บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง สี่ ฝ่าย สาม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยให้ครูและบุคลากรเข้ารับการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ สี่ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้วยโครงการ กิจกรรม โครงงานที่เป็นวิถี ห้า จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ โดยดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอนอย่างเป็นระบบ องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ร่วมเป็นคณะกรรมการในการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ในการพัฒนาสถานศึกษา แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งเป็นการดำเนินการอย่างมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นวัตกรรมการบริหารโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้ Nice for All สบายดีโมเดล โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะขับเคลื่อนสถานศึกษาให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือ พัฒนาความรู้สู่มาตรฐาน ประสานชุมชน ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้รูปแบบการบริหารงานเชิงระบบ โดยใช้เทคนิคกระบวนการวงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ ในกระบวนการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอน องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้รับการมอบหมายจากผู้อำนวยการสถานศึกษาให้เป็นผู้ประสานความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน อีกทั้งมีส่วนร่วมในการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ที่เป็นระบบเอื้อต่อการให้บริการและมีประสิทธิภาพ โดยแต่งตั้งผู้รับผิดชอบให้บริการข้อมูล สารสนเทศระดับสถานศึกษา พัฒนาระบบสารสนเทศที่ดี ถูกต้องทันสมัยเข้าถึงได้ง่าย องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา โดยพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถทักษะเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาและความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น และยังส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทุกคนพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการคุณภาพศึกษา และพัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ